กันทุกคนไป
ตัวนี้จอยคุณโม
อีเมียว่ามันคือว่าเปียกครึ่งหนึ่งอะ
มันตกบัว โอเค
ไปกัน ไปทุกคน
จะลืมค่อย
ไปเอางัวกันแบบนี้ทุกคน แดดยังก็ต่อ <laughs> น้องหยุย หยุย น้องหยุยคาบสลี กินกับกินนะเจ๊จ้อยเนี่ยเหลือง
จอย
อยากจ้อย
กินพิซซ่าไปแล้ว
ส่งไอ้น้องหลมเดียวว่าอยากจ้อยแต่ว่า เออจิจ้อยได้ทุกคนเพราะว่ากินแล้วก็กินแล้วก็กินอีก แซ่บบ่หนุ่ย
มาก
หวานหวานทุกคนสลี สลีน้ำผึ้งเลยทุกคนหมานหนึ่งห้าพัน หมานเป็ดพันเนาะ หมานเป็ดพันกีบ ไปทุกคนไปเอางัวกันโก้โก้ไป ไปปล่อยงัวกันทุกคนไป
บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮานี่ละนะ คุณค่าอยู่ดินอยู่หญ้าเป็นมูลมัง อีพ่ออีแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้าง เป็นหนทางทำมาหากินบ่อดตาย เพิ่นเว้าสู่ฟังว่าความหวังอยู่เมืองกรุง อยากมีอยากรุ่งให้เอาแฮ
ตัวนั้นคือจอยที่จอยว่ะ
อัน จอยคือเขาเลย
ตัวนี้จอยคุณโม
อีเมียว่ามันคือว่าเปียกครึ่งหนึ่งอะ
มันตกบัว โอเค
ไปกัน ไปทุกคน
จะลืมค่อยอะหยอง เจ้าของลืม
<laughs> ลืม
ถูกลืม <laughs> ถูกลืม
ไปกัน
หัวที่ถูกลืม
มาเล่นไปกูแล้ว หนุ่ยโอเคไหม
โอเคจ้า
ไป ที่งัวจ้อยบ่แปลกนะทุกคนเพราะว่า หญ้าบ่มีเนาะช่วงนี้นะ บรรยากาศแดงๆแบบนี้ก็คือดีสุดๆเลย เย็นๆแต่ว่าขี้ฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นแห้งมาอยู่
สุดยอด
สุดยอด <laughs> สุดยอดเลย เพราะว่าทางมันเป็นขี้หมุนแห้งนะทุกคนขึ้นไปที่ถึงพัดนี้แบบแรงๆแบบนี้นะก็คือแบบบรรยากาศนี่ดีสุดๆเลยทางเทิงเราจะมีลมพัดอย่างนั้นนะ นี่ก็คือย่างกายนี่ทุกมื้อเลยเนาะ ย่างกายแต่ว่านิกไม่ได้ขึ้นไปนะทุกคน เบิ่งงัวแล้วก็ย่างกายนี่ไปจ้ะ เดี๋ยวเอางัวไปเฮือนกัน หนุ่ยคือลูกกับแม่เลย
ค่อยคือลูกเขา
โอเคไหม
โอเคมาก
ไปต่อ
หาทางลงก่อน
หาทางลงไม่เจอ คือหาเขาจะหาทางออกไม่เจอ
บ่ได้ฮักไข่นะ
ยังบ่มีไผ่เด้อทุกคนน้องหยุ่ยยังบ่มีแฟนเด้อ
เออ เงียบเลยเออ เฮ้ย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 
ไปกัน ลงภูอีกแล้ว ลงภูอีกแล้วเหรอ
นี่แม่นอะหยอง
นี่ก็จะเป็นห้วยนะจ้านี่ยาวๆพอดพูดเลยเลยทุกคน พูนยาวพอดเตอพูน มีน้ำตกได้หยุ่ยเคยไปบอ อยู่ลุ่มให้มันมีน้ำตกเด้ เห็นนะอันนี้บ่เคยไปบ่
เป็นน้ำห้อยน้ำห้อย
นี่นะ <laughs> อยู่ลุ่มๆพุ่น หนุ่ยบ่ฮู้จักน้ำตกหนุ่ยฮู้จักแต่น้ำห้วย เดี๋ยวเขาจะพาไปลิ้นเด้อ โอเคบ่ โอ้แดด
<laughs>
พระอาทิตย์กำลังจะ
นอน
อยู่ข้างหลังนี่เนาะไป ข้ามนี่ไปเลย นี่โทน เป็นบัวแบบนี้ เก่งมาก เก่งมากทาไป ไป ทาแบบนี้เออ เออฮอตกุนละ ไปกันจ้า อ๋อ ยังยังอยู่ไล่มาเนาะไปต่อเลย ว้าว อยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องงัวเท่ากับมีความสุขค่ะ ขึ้นนี่ไปเนาะไปอ๋อ ว้าวเก่งหลาย ขึ้นมาได้เสย ไปกันต่อเลย ขึ้นอีก น้องอยู่ยังอยู่เนอะเหรอไปเดี๋ยวขึ้นต่อ ว้าว พอแล้วทำยัง พอแล้วไป ถ้าถามว่ามีความสุขบ่นิกตอบเลยว่ามีความสุขเลยแต่ว่าเมื่อยเด้เมื่อยแต่ว่ามีแฮง เมื่อยแต่ว่ามีแฮง โอเคอยู่ <laughs> ไปกัน ทุกคนได้ยินเสียงรถบ่เพราะว่ามันแปลงทางอยู่เนอะเนาะ แปลงทางอยู่ข้างหลังนี่เอง แดดตกเข้ามา <laughs> โอ้ยสดชื่นน้องอยู่ยังบ่ฮอดเด้น้องอยู่ยังอยู่เน้อพุ่น กำลังไล่ขึ้นมาเนาะ กี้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  ไปเมืองเฮือน พี่อินเปื้อนมาละ เปื้อนแล้วป้อโดนกี้ คือขี้ตุ่มติดหมดเลย ป้อ อิละดื้อแท้อ๋อ ไปกันไปกัน ไล่งัวมาแล้วทุกคนตอนนี้ประมาณอยู่ที่เจ็ดโมงเนาะเลี้ยงงัวอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือ ช่วงนี้นะนานมืดได้นี่ว่านะหกโมงนี่ก็คือแบบยังแจ้งอีหยังอยู่เนาะนี่ไล่งัวมาฮอดเหือนประมาณมื้อนี้เกือบว่าหกโมงทุกคน ก็คือแบบยังแจ้งอยู่ขนาดตอนเอ็ดเวียอีหยังแล้วมาละแล้วก็ตอนนี้จะไปอาบน้ำก่อนแล้วก็จะมาเตรียมข้าวกินเนาะมื้อนี้จะได้กินอะไรดีคนบางทีก็กินต้มมี่แล้วก็เลี้ยวเนาะ ความขี้ค้านของเจ้าของกินต้มมี่แล้วก็เลี้ยวอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ไปอาบน้ำกันก่อนไป โอเคทุกคนอาบน้ำมาแล้วแล้ว อากาศวันนี้ก็คือบ่หนาวให้เราทุกคนเนาะแต่ก็นุ่งเสื้อแขนยาวอยู่ หลังจากที่อาบน้ำมาแล้วแล้วก็จะไปกินข้าวแต่ว่าวันนี้แม่นี่ก็นะบ่กินเนาะก็เลยว่านี่ก็น่าจะต้มมี่กินแล้วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไป ต้มมี่กิน จะ กินง่ายๆเนาะ บวกกับขี้ค้านนำ ต้ม นี่ ไป อืม อืม ไม่ได้ เทนเทน โอ้ยะ น่าจะได้แล้วโดน อุ้ย มาเดินมากินกันเด้อ ทุกคน <laughs> มาเด้อทุกคนกินกันเด้อ นี่ฮ้อนๆเนาะ โอ้ หอมแฮง มื้อนี้ถือว่าบ่ได้แต่งก็กินเนาะ อืม แซ่บ ใกล้คันแล้ว กินข้าวแล้วแล้วทุกคน อืมสิว่ากินข้าวก็บ่ถึงเนาะ กินหมี่แล้วแล้ว กินหมี่แล้วแล้วนี่ก็เข้าไปในห้องเนาะเกียมเดียวก็จะนอนแล้วทุกคน ตอนนี้ประมาณ ประมาณนาทีประมาณเก้าโมงเนาะ ถ้าแบบมันก็สามทุ่มแม่นบ่ทุกคนเนาะ ทุ่มหนึ่งเจ็ดโมงสองทุ่มแปดอืมประมาณสามทุ่มสามทุ่มแล้วเนาะเตรียมจะพักผ่อนทุกคน เอาเป็นว่าคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกคนนอนดีๆได้จ้า เดี๋ยวพบกันใหม่ในมื้อหน้าเด้อทุกคน ลาทุกคนไปก่อนนะจ้า บ๊ายบาย